เราไปเริ่มกันเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมค่อยอธิบายให้ตอนหลังนะครับ 399 ใช่ไหม ไม่ใช่เรื่องยากครับ เกิดแล้วไปแลก เท่าไหร่ เปิดเลย โอ้โห 167 เยอะจัด อันดับปาดไปเยอะมาก โหอ๋อนี่ได้มาถึงได้หมาเลยว่ะ โหทุกคนอันดับเราปาดไปเยอะจัดเลยว่ะ อันนี้เดี๋ยวผมปาดเอาอันนี้หน่อยแล้วกันนะผมอยากได้ นี่เลยเราปาดเอาเหมา โอ้โหผมปาดไปเยอะจัด มาเดี๋ยวผม